ครับผมนะชาวบุกิไฟครับผม อ่านะครับก็มีสินค้าเข้ามาใหม่เรื่อยๆเลยแล้วกันนะครับก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับท่านที่เข้ามาทักทายกันเข้ามาอุดหนุนกันเนาะกับร้านของเจ้าบุ๊กเจ้าไฟกันนะครับ อ่าดึกๆแบบนี้เราก็จะ มาคุยกันนะครับสเพเหระกันไปเนาะอ่าใครยังไม่นอนครับผมนะอยู่เป็นไงบ้างครับชาวต่างจังหวัดไม่รู้ว่า จะ สถานบันเทิงอะไรอย่างงี้เนาะไม่รู้จะปิดไปถึงไหนยังไงการอะไรอย่างงี้เนาะอ่าก็ยังไงก็สู้ๆนะครับสู้ๆกันนะ อ่านะครับใครที่อยากจะซื้อขายแลกเปลี่ยนนะครับกับร้าน JUMBOH GUITAR FIRE นะครับก็ยินดีเลยนะครับยินดีก็ส่งของส่งสินค้าส่งรีวิวอะไรอย่างเงี้ยมากันได้เลยนะครับเรารับซื้อกันทั้งประเทศอยู่แล้วเนาะอ่านะครับอ่ะอันนี้ก็ สบายๆนะคลิปนี้สบายๆพอดีว่าตัวนี้เข้ามาใหม่นะครับเป็นตัวนี้เลยนะครับก็ขายกันตามสภาพกันไปนะครับเข้ามาใหม่ก็เลยจับรีวิวจับ setup จับเปลี่ยนสายอาบน้ำใหม่หมดเลยนะครับ นะผมก็เลยได้มีโอกาสรีวิวเลยกันนะครับเสียงดีเลยใช้ได้เลยล่ะ <laughs> นะครับมุมมวนไปฮาๆกันไปเนาะ อ่านะครับเสียงโซโล่อมหน้าแล้วกันนะครับ โอ้โห มันได้อารมณ์จริงๆว่ะ <laughs> นะครับอ่ะนะครับก็จัดไปนะแล้วก็รีวิวกันไปนะสบายๆวันนี้เราต่อนี่เลยเข้านี่เลยนะครับ MOOER GE สองร้อย นะครับนี่เลยเราต่อเข้าหน้าตู้เลยนะครับหน้าตู้ Marshall นี่เลยนะครับเห็นไหมครับ อ่านี่ครับเราก็รีวิวอย่างเงี้ยกันทั้งวันทุกวันอยู่แล้วเนาะอ่าใครที่เป็นเพื่อนผมก็จะเห็นอยู่แล้วนะครับ อ่ะเช็คกล้องหน่อยดิเป็นไรวะเนี่ย เห็นไหมเห็นชัดไหม โอเคชัดอยู่นะครับอ่ะนี่ครับเราก็จะรีวิวกันประมาณอย่างนี้อยู่แล้ว อ่ะโอเคจัดไปนะครับมาทักทายกันยามดึกนะครับใครยังไม่นอนก็ฟังกันไปเพลินๆกันนะครับมีพี่ๆน้องๆเนี่ยทักกันมาเยอะมากพี่ผมชอบดู อ่า YouTube ของพี่มันเพลินดีอะไรเงี้ย <laughs> พี่โบพูดอะไรไปเรื่อยเปื่อยกันนะครับอ่ะโอเคนะเราก็พูดในสิ่งที่เรา กระทำอยู่ตรงหน้านี้แล้วกันนะครับนะถ้าอันไหนเราทำไม่ได้เราก็จะไม่พูดอยู่แล้วเนาะเออเพราะว่ามันทำไม่ได้ไงจะพูดยังไงล่ะ <laughs> นะครับเออนะครับเราก็เป็นคนตลกปกฮาแบบนี้แหละนะครับน่าเป็นตัวตนเราเนาะอ่าโอเคจัดไปนะครับก็อย่าลืมด้วยกันนะครับมีเพื่อนบอกเพื่อนมีพี่บอกพี่กันได้กันนะครับใครที่จะซื้อขายกีตาร์หรือเอฟเฟกต์ก็ตามเนี่ยนะครับก็แนะนำมาได้เลยนะครับกับ JUMBOH GUITAR FIRE นะครับขายจริงส่งจริงชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์แน่นอนไม่ต้องห่วงนะโหรีวิวกันจนเบื่อหมดแล้วจริงๆเพื่อนๆในเฟซผมเนี่ย <laughs> เอาจริงๆนะบางทีก็เกรงใจเลยนะครับแต่แต่มันก็ต้องทำอ่ะเนาะเพราะว่า เราจะคือเพื่อพูดตรงๆจะให้ไปขอคนอื่นกินหรือไงถ้าเกิดไม่ทำถูกไหมเออมันก็ต้องทำอ่ะเนาะเออนะครับคือใครที่เขาไม่เห็นด้วยที่เขาไม่ไม่อยากดูเขาก็กดผ่านไปก็แค่นั้นเองไม่เห็นยากเลยใช่ไหมเออหลายๆคนก็เป็นอยู่แล้วใช่ปะเออแต่ว่าวันนี้เราไม่ได้ไปขอใครกินเราเขาเรียกว่าทำด้วยตัวเองนะครับเราก็ต้องแบบว่าเออเราก็ต้องทำในหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดถูกปะเออ ประมาณนั้นนะครับ <laughs> หมดอะไรของมึงอ่ะ <laughs> อ่ะขอไปพูดด้วยเพราะ <laughs> ครับอ่ะโอเคจัดไปแล้วกันนะครับมาทักทายกันยามดึกแล้วกันนะครับผมนะฮะหลังจากที่ไปออกกำลังกายมานะครับนะร่างกายที่ดีไม่มีขายอยากได้ต้องไปออกเอาเองแล้วกันนะครับอย่าลืมแล้วกันครับนะออกกำลังกายไม่ว่าจะเป็นโยคะการฝึกสมาธิการยกน้ำหนักการวิ่งการเดินเหาะเหินเดินอากาศอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นการออกกำลังกายนะครับนะ ร่างกายต้องแข็งแรงนะครับหัวสมองมันจะเอาบายบายนะครับถ้าเราไม่ออกกำลังกายร่างกายมันจะอุดอู้ มันยังอยู่ในห้องอย่างเงี้ย ถ้าไม่ออกไปไหนเลยอุดอู้นะครับนะสมองไม่ปลอดโปร่งมันได้มันเขาเรียกว่าอะไรเลือดลมอะไรต่างๆมันไม่ได้ไปสู่ฉีดออกซิเจนเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับควรจะไปออกกำลังกายอันนี้สำคัญเลยนะครับผมลองแล้วครับผมลองไม่ออกกำลังกายมาหนึ่งอาทิตย์เต็มๆนะครับคือสมองหนึ่งเลยในสมองอุดอู้คิดงานไม่ค่อยออกงานรีวิวอะไรต่างๆคิดคำพูดไม่ค่อยออกนะสองคือร่างกายเราแย่ลงด้วยนะครับเพราะว่าอะไรเลยเพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยนะครับมันเป็น อายุเรามากขึ้นนะการเผาผลาญอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะน้อยลงกว่ารุ่นเด็กๆยี่สิบอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันน้อยลงอยู่แล้วถูกไหมอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องไปออกกำลังกายกันด้วยนะครับสิ่งสำคัญเลยครับการเล่นกีตาร์ก็เหมือนกันนะครับนิ้วจะแข็งแรงเนี่ยมันก็ต้องไปออกกำลังกายไปวิ่ง ซิทอัพ วอร์มอัพวิดพื้นอะไรก็ว่าไปห้อยโหนอะไรเงี้ยนะครับอ่าเพื่อทำให้ร่างกายเราแข็งแรงนะครับเราจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าร่างกายเราแข็งแรงนะครับมันก็ เขาเรียกอะไรกายพร้อมใจพร้อมคุณทำได้อะไรเงี้ยเออเนาะแล้วช่วงนี้ด้วยโหหลายๆคนก็น่าจะเคร่งเครียดกันนะครับเข้าใจเลยครับได้เข้าใจ นะครับมันก็ทำไงได้แล้วมันก็ถึงว่านะมันก็ตามนั้นอ่ะอืมไม่พูดมากกว่านี้ โอเคไม่พูดแล้วกันนะครับอ่ะขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยกันนะครับผมนะสู้นะต้องสู้แล้วต้องคิดทุกปัญหามันมีทางออกมันมีทางแก้นะครับนะผมว่าผมก็เคยผ่านมาเหมือนทุกๆคนที่กำลังบ่นๆแย่ๆกันนี่แหละฮะผมก็กำลัง เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่กำลังไหนผมก็เคยผ่านมาไม่ใช่ไม่เคยนะครับนะแต่ว่ามันก็ต้องสู้อ่ะเนาะอืมมันก็ไม่มีทางไหนที่จะ หนีปัญหามันก็ไม่ได้ดีเนาะมันก็ต้องสู้แหละประมาณนั้นเนาะอ่ะโอเคจัดไปอย่าไปคุยอะไรกันมากมายเดี๋ยวมันจะซีเรียสกันไปใหญ่เดี๋ยวสนุกดีกว่า <laughs> จัดไปครับผม